ก่อนโควิดบ้านเราเนี่ยธุรกิจ Wellness Tourism เนี่ยอยู่ที่ 7 ของโลก ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 15 ของโลก ผมเนี่ยพูดทุกที่เลยว่าอยากจะชวนทุกคนเลยเนี่ยชวนคุณรวิศด้วย มาช่วยกันดันให้เมืองไทยเนี่ยขึ้นไปติด top 5
ทำไมมันถอยลงมาครับคุณหมอ
<coughs> ถอยมาช่วงโควิด
อ๋อโอเค
ช่วงโควิดบินไม่ได้
อ่า
พอบินไม่ได้ก็ร่วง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 มาและยังไม่กลับไปที่เดิม
ยังไม่กลับไป
ใช่แต่มูลค่าธุรกิจ Wellness ทั้งแผงเนี่ยเราเติบโตเยอะนะครับ จุดที่ผมมองว่าเมืองไทยมี potential หรือมีศักยภาพมากเพราะปี 22 มา 23 ธุรกิจ Wellness ของบ้านเราเนี่ยเติบโต 28.4% ที่ 1 โลก
อืม
ที่ 1 โลกจาก 30,000 กว่าล้านเหรียญมาเป็น 40,000 กว่าล้านเหรียญเราดีดกลับมาเนี่ยทุกคนเนี่ยผมไปประชุมที่ไหนก็บอกโอ้คนไทยบอกอยู่ที่ 1 โลก เรื่องธุรกิจ Wellness Tourism เนี่ยเราเติบโต 119% เป็นที่
อืม
2 ของโลกรองจากจีนนะที่ 1 โลกเนี่ยที่ท่องเที่ยวแล้วไปสุขภาพดีเนี่ยคือจีนนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันทำให้เรามีความหวังและมีกำลังใจว่านี่ขนาดเรายังทำกันแบบแยกกันทำอ่ะแต่ถ้าจับได้รัฐบาลช่วยทุกคนช่วยตั้งเป็น Wellness Team Thailand ตรงนี้ผมมองว่าศักยภาพมีอีกเยอะในการผลักดันขึ้นไปจะเป็นอาหารสุขภาพก็โตได้อีกเยอะ